โอ้วันนี้เรามาที่ น้ำตกเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้น 5 แล้วนะคะ ดูสภาพหน้า <laughs> เหนื่อย 1,500 เมตร 1 กิโลครึ่งค่ะ เป็นน้ำตกภูเขาหินปูนขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งหมด 7 ชั้น ทางเดินก็สบาย เราจะไปชั้นที่ 6บริเวณน้ำตกจะมีปลา มีปลาอยู่นะคะ เยอะ เขาเรียกว่าปลาพวงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถึงตอนนี้เรากำลังจะไปชั้นที่ 6 แล้วค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหน เจอ